เอาละครับขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับพบ Maxgametv กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมกำลังสงสัยกันใช่ไหมว่าทำไมเสียงผมเปลี่ยนไปนะไม่เห็นเหมือนคลิปก่อนๆเลยที่เสียงกำลังดี วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับแต่งไมค์ของตัวเองยังไงให้มีเสียงชัดไม่มีเสียงซ่านะ <coughs> พูดงี้แล้วไปดูกันครับ โอเคครับขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะกล่าวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งกับ Maxgametv นะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับยังไงนะบอกเคล็ดลับ <laughs> ยังไงคือเลยบอกเคล็ดลับวิธีปรับแต่งไมค์ของตัวเองให้ดีนะตอนนี้ผมได้ปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ ก็ การปรับเนี่ยมันมีหลายๆทาง เพราะว่าทางเดียวอ่ะสมมุติว่าท่านผู้ชมโหลดโปรแกรมมาโหลดเพื่อช่วยในการลบ noise หรือว่าลบเสียงซ่าเนี่ยออกไปเนี่ยบางทีโปรแกรมเดียวมันใช้ไม่ได้ผลนะฮะจริงไหมหลายคนอาจจะเป็นนะฮะวันนี้ผมก็จะมาเสนอวิธีการปรับนะมันมี 2 วิธีหลักๆที่ผมใช้ในการปรับนะมาดูกันฮะอย่างแรกนะฮะให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ Control Panel นะก็เป็นรูปไอคอนแบบเนี้ยเดี๋ยวสอนแล้วไม่เข้าใจอีก <coughs> เป็นรูปไอคอนแบบนี้นะฮะถ้าไม่มีหน้าเดสก์ท็อปก็ตรงนี้นะไปที่ปุ่ม Start แล้วก็เขียน Control อย่างเงี้ยก็ได้นะพอเข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะอยู่ในหน้านี้นะสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในหน้านี้
Okay.
มันจะมีปุ่มนี้อยู่ ปรับให้เป็น Category โอเคช่างคืออ่านไม่ออก พอเข้ามาในหน้านี้แล้วเนี่ย ไปที่ Hardware and Sound นะฮะ เสร็จแล้วให้กดไปที่ Sound โอเค พอมาในหน้านี้แล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Recording นะฮะ
Okay.
voicemeeter นี้อย่าเพิ่งสน เดี๋ยวผมจะบอกในนาทีข้างหน้านี้นะฮะ แล้วมาส่วนไมค์ของเรานะที่เราใช้อยู่นะท่านผู้ชมพูดแล้วเนี่ยตรงนี้จะขึ้นบอกว่าไมค์ท่านผู้ชมปกติแหละ ให้กดคลิกขวานะฮะ กด properties นะฮะ ตีเติม s แล้วก็มาที่ levels นะครับ ท่านผู้ชม อันบนเนี่ย แล้วแต่ท่านผู้ชมจะปรับไหมมันคือความดังนะ แต่ microphone boost เนี่ย อันนี้ท่านผู้ชมต้องปรับแล้วนะ ท่านผู้ชมจะต้องเลือกแล้วว่าท่านผู้ชมจะเลือกอันไหนใช่ไหมมันจะมี 10 เดซิเบล 20 เดซิเบล และ 30 เดซิเบล เนี่ยมีอย่างเงี้ยนะฮะ เสียงผมจะเปลี่ยนไปนะ บางครั้งเนี่ยท่านผู้ชมเสียบไมค์เข้าเครื่องเลยเนี่ย <coughs> อาจจะไม่ได้ผ่าน sound card บางครั้งมาเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะ อันนี้ผมก็ต่อไมค์เข้าเครื่องเลยนะ ไม่มี sound card นะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อ <laughs> นะ ก็มาอย่างเงี้ยแหละ เราให้ปรับเนี่ย ความดังของไมโครโฟน boost เนี่ยอยู่ที่ 10 เดซิเบลเท่านั้นนะ ถ้าปรับต่ำกว่านั้นบางทีเพื่อนอาจจะไม่ได้ยินเราแล้ว แทบไม่ได้ยินเลยนะ ก็ลองเอาไปดูกัน0หรือ 10 ก็ได้นะ แต่ผมจะปรับเป็น 10 นะ
Okay.
กด apply นะ กดโอเคไปนะฮะ จากนั้นหน้านี้ไม่ได้ใช้แล้ว กดปิดไปเลย กดปิดไปได้เลยนะ ต่อไปนะ สิ่งอย่างหนึ่งที่จะควบคุมเสียงเราได้ดีเลยนะ คือโปรแกรมที่มีชื่อว่า voicemeeter นะผมขอบอกก่อนว่าเขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่เราใช้ของเขาอยู่ผมก็มาเสนอหน่อยแล้วกันนะ คนที่อยากเป็น cast เกมมือใหม่ก็อยากได้ไมค์แบบสวยๆไมค์เสียงดีนะไม่ใช่ไมค์สวย ก็คิดว่าไปซื้อไมค์ดีกว่าซื้อไมค์มาปุ๊บเนี่ยอาจจะดีก็ได้นะแต่บางครั้งอ่ะมันอาจจะต่อนี้เฉยต่อไมค์เข้าเครื่องเนี่ยต่อมันไม่ได้นะบางครั้งหัวเสียบมันอาจจะแตกต่างกันเนี่ยคือไงนะไมค์คอนเดนเซอร์ท่านผู้ชมเข้าใจใช่ปะแบบว่าติดตรงโต๊ะเนี่ยป้าบแล้วลากเข้ามาอยู่ตรง แถวๆหัวภาคเขาเนี่ยหน้าภาคหัวภาคคืออะไรวะ นะแล้วท่านผู้ชมก็พูดไปเนี่ยนะบางครั้งมันใช้ไม่ได้เพราะหัวเสียบมันต้องแตกต่างกันเราก็ต้องไป อันนี้อีกซื้อเขาเรียกว่าอะไรวะที่มันเป็นกล่องนะเพื่อเสียบกับไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยแล้วก็เอากล่องนั้นเนี่ยเสียบเข้าสายเป็น หัวแจ็คเข้าคอมของตัวเองนะซึ่งก็เสียราคา2ต่อเลยนะทั้งเครื่องไอ้นั่นทั้งไมค์นะดีไม่ดีเสียค่า sound card อีกเพื่อได้ไมค์ที่ดีที่สุดนะแต่อันนี้ไม่ต้องนะท่านผู้ชมจะใช้ไมค์อะไรก็ได้ไมค์บ้านไมค์กลางไมค์แผงบนโทรศัพท์มาใช้ มาตั้งค่าแบบผมเนี่ยเสียงท่านผู้ชมจะดีขึ้นมากนะโอเค พอท่านผู้ชมเนี่ยเข้าเว็บไซต์ voicemeeter เนี่ยอาจจะยังไม่เข้ากันนะ <laughs> เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมโหลด voicemeeter อันนี้มานะหรือว่าจะโหลดอันอื่นก็ได้นะผมก็ใช้ของ Banana อยู่แต่แนะนำอ่ะผมขอแนะนำให้ voicemeeter นะ สำหรับคอมท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยแรงนะฮะอะไรประมาณนั้นผมคอมก็ไม่ได้แรงนะผมคอมไม่แรงเหมือนกันคอมผมนี่กากด้วยนะ มันแรงอันเนี้ยคอมผมแรงจริงแต่ว่าถ้านับ5 ปีแล้วนั่นแหละคือคอมแรงนะ <laughs> โอเคก็โหลดแบบ voicemeeter ธรรมดานะ เลื่อนมาด้านล่างนะ ให้ดาวน์โหลด exe ไฟล์นะผมแนะนำนะแต่ถ้าโหลดไม่ได้ก็ free package ก็ได้ นะแล้วแต่พอโหลดมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นไฟล์ตัวตั้งค่ามาให้ท่านผู้ชมกดดาวน์โหลดได้เลยเพราะมันมีแค่ไฟล์เดียวแหละนะฮะกดปุ๊บมันจะมีคำว่าเป็นหน้าต่างของvoicemeeter ของเขานั่นแหละให้ท่านผู้ชม install driver ไปได้เลยนะฮะจากนั้นน่ะมันจะมีขึ้นว่า reboot เครื่องนะมันจะบอกว่าให้คุณ reboot เครื่องด้วยนะท่านผู้ชมก็ไป restart เครื่อง reboot เครื่องไปนะมันจะไม่ reboot ให้เองนะท่านผู้ชมต้องไป reboot มันก่อนเพราะว่ามันเพิ่งลง driver ใหม่เราก็ต้องไป reboot เครื่องนะฮะโอเคพอท่านผู้ชมได้ทำการ reboot เครื่องเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาในหน้านี้ท่านผู้ชมไปที่ Control Panel อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ Hardware and Sound เข้า Sound ไปฮะ มาตรงนี้นะ Playback เนี่ย ปกติอ่ะท่านผู้ชมโหลดมาปุ๊บอ่ะมันจะมีvoicemeeter มา1ตัวนะ1ตัวแบบเนี้ยเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันน่าจะเป็น
Okay.
input นะฮะ ให้ท่านผู้ชมอ่ะกด disable ไปเลยนะ แล้วให้เลือก ลำโพงของเราอะ speakers นะฮะ ตั้งค่าเป็น default device นะฮะแต่ถ้าไม่มีอยู่แล้ว ก็ปรับเป็นไอเนี้ย speaker เนี่ยให้เป็น default device เหมือนเดิมที่ลำโพงของท่านผู้ชม
Okay.
ปกตินะฮะ ต่อไปฮะ ส่วนสำคัญคือตรง recording นะฮะ โอเคครับ พอมาอยู่ในหน้า recording แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญคือ voicemeeter output นะฮะ เพราะว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่ท่านผู้ชมได้ทำการ ดาวน์โหลด driver ของ voicemeeter เข้ามาแล้วนะฮะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกไปที่ voicemeeter นะ ให้มันขึ้นแท็บสีฟ้าอย่างนี้นะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้ กด set default นะ กดไปนะ พอกดแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมมาตรงไมโครโฟนของเรานะ แล้วก็คลิกแยกลงมาตรงนี้นะ ตรงนี้ มันจะขึ้นอย่างนี้มาให้ ให้คลิกคำว่า default communication device นะฮะ แล้วก็กด apply กดโอเคไป กดปิดไปให้หมด ต่อไปนะฮะ ให้ท่านผู้ชมมาที่ปุ่ม start ตรงนี้นะ กดไปนะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาให้นะ recently added อันเนี้ย ไม่ใช่ <laughs> จะมี voicemeeter เข้ามาให้ขึ้นมาให้นะ ก็ให้ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะ แต่ว่าถ้าไม่มีอันนี้ก็ทำการเขียน voicemeeter ไป จะมีอันนี้มาให้นะ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะอยู่ในหน้าแบบนี้นะ อาจจะไม่ใช่ในหน้าแบบนี้แล้วมันแล้วแต่เวอร์ชันนะ ของผมแบบ Banana ของ voicemeeter ก็จะมีHardware Input 1 อันนี้ 1 2 แล้วก็อันนี้นะ ยกเว้นพวกนี้ มีแค่นี้แหละ ใกล้เคียงกันหรือเปล่าไม่รู้ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็พอเข้ามาแล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมทำการกดคลิกตรง Hardware Input นะฮะ กดไปนะ เสร็จแล้วก็ให้ตั้งค่า WDM แล้วก็ตามด้วยไมค์ที่เราใช้นะ พอคลิกเสร็จแล้วเนี่ย มันเลือกเรียบร้อยแล้วนะ ให้ท่านผู้ชมมาดูด้านนี้นะ Hardware Out นะ ให้กดไปที่ A1 นะ หรือ A1 นะ เสร็จแล้วก็ให้เลือก Digital Audio นะ อันนี้เลยนะฮะ ไฟล์ข้างหน้าเป็น WDM เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถ้าเรื่องอื่นก็ ผมไม่รู้ว่าไหนใช้ได้บ้างนะ แต่ว่ามันจะใช้ Digital Audio นะ แต่ถ้าท่านผู้ชมกด Speakers เนี่ย พอท่านผู้ชมพูดเนี่ย ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงของตัวเองนะ พูดปุ๊บได้ยินเสียงปั๊บเลย ก็เอาไว้ test ได้นะ แต่ผมไม่ลองนะ เพราะว่าถ้าลองปุ๊บเสียงผมอาจจะหายไปสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาดูการตั้งค่าตรงนี้กัน ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะ ท่านผู้ชมโหลดมาแล้วเนี่ย มันจะตั้งอันเนี้ยให้อยู่ตรงกลางนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ไม่ก็อยู่ด้านล่างสุดเลย ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ลากมาแถวๆมุมซ้ายล่าง ที่ผมแนะนำคือมุมซ้ายล่างกำลังดีนะ เสียงก็จะทุ้มๆหน่อย ยิ่งสูงเสียงยิ่งฟ้าเยอะ ยิ่งต่ำเสียงฟ้าจะน้อย นะ แต่เสียงก็จะแป้นๆมากไปนะ ก็ อยู่ในช่องมุมล่างซ้ายเนี่ย แล้วก็เลือกเอาว่าจะเอา
Okay.
วางให้มันอยู่ตรงไหนนะ แต่ถ้าวางสุดมุมขอบเลยเนี่ย มันจะไอ้นี่นะ ดำน้ำนะ เสียงจะดำน้ำไปเลยนะ โอเค เรามาด้านล่างนี้นะ วงกลม2จุดตรงนี้นะครับ มันรายละเอียดผมคิดว่าไม่ค่อยได้ช่วยอะไรสักอย่าง ไม่ค่อยได้ช่วยเลย แล้วมาดูตรงนี้มั่งดีกว่า ตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าผมบอกว่าให้ปรับ decibel boost ไมโครโฟน boost ในหน้าของซาวเนี่ย ปรับเป็น 10 เนี่ย บางครั้งคือเสียงของท่านผู้ชมมันเบาเกินไป เมื่อปรับเหลือ 10 เนี่ย แบบว่าเบามาก โอ้ คนอื่นฟังมันไม่ค่อยได้ยิน เราสามารถมาปรับตรงนี้ได้นะ ปรับความดังได้ที่ตรงนี้นะ เป็นคีย์ตรงนี้ แล้วก็ปรับสูงก็จะดังนะ ปรับต่ำมันก็เสียงก็จะเบาลงนะครับ เดี๋ยวก็อย่าเพิ่งปิดเมนูนี้ไปนะ หน้าต่างนี้ไป ให้มาตรงเมนูนี้นะฮะ กดคลิกไปนะ มาดูนี้ System Tray Run at Startup นะ ให้คลิกตัวนี้นะ เพื่อพอเริ่มเปิดเครื่องมาปุ๊บเนี่ย มันจะได้ทำงานได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ย มันก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เราไม่ติ๊ก เราจะไปคุยกับเพื่อน เสียงเราก็จะเป็นแบบไมโครโฟนธรรมดานะ มันจะไม่เปลี่ยนเสียงให้ เราก็ต้องมาเปิด voicemeeter ค้างไว้นะครับ แต่ถ้ากด System Tray Run at Startup เนี่ย ถึงท่านผู้ชมปิดอันนี้ไป มันก็ยังมีอยู่นะ ทีนี้ก็พอตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็จบกันไปนะ เนี่ย
Okay.
<coughs> คือท่านผู้ชมได้เสียงที่กำลังดีแล้วใช่ไหมนะครับ อันนี้คือ2สิ่งแล้วที่สำหรับผมคิดว่ามันจะช่วยลดเสียงซ่าไปพอถึง 60% กว่าๆ 60% เลยอะนะ และดีมาก ดีมากจริงๆนะครับ ผมจะบอกอีกทริคหนึ่งคือคนที่ใช้โปรแกรมอัด OBS Studio นะ อันนี้เป็นความลับนะ อย่าบอกใครนะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมตั้งค่าอะไรไมค์ของตัวเองอะตั้งค่าเสียงให้เป็น voicemeeter output นะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยโปรแกรมบางโปรแกรมเนี่ยมันจะไม่ปรับเป็น voicemeeter ให้ อาจจะเป็นปรับไปแค่ไมค์แบบปกติของตัวเองนะ ซึ่งมันไม่ได้ปรับเป็น voicemeeter นะ ก็เราก็ต้องมาปรับเอง พอปรับแล้วเนี่ยเรามาดูหน้าต่างตัวไมค์ตรงนี้นะ ไมค์ของเราเนี่ยแหละ มันจะขึ้นอย่างเงี้ยตอนพูดนะฮะ คลิกขวานะ ไปที่ฟิลเตอร์นะฮะ ป้าบ ตรงนี้ ผมจะให้ดูให้นะ ตอนแรกท่านผู้ชมจะไม่มีอะไรขึ้นเลยนะ ให้ท่านผู้ชมมากดบวกตรงนี้นะ ผมแนะนำ2อย่างคือ noise suppression นะ กับ gain gain คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะ noise suppression คือลดเสียงเสียงซ่านะฮะ noise suppression เนี่ยมันตั้งค่าตอนแรกจะอยู่ที่ 30 ลบ 30 เดซิเบลนะ ให้ท่านผู้ชมลองลดลองอันนี้ไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆ จากลบ 30 เป็นลบ 20 อย่างเงี้ยลบ 10 ลองเช็คดูเรื่อยๆ ตอนไหนถึงจะไอ้นี่ ตอนไหนเสียงซ่าจะหายไปนะ เพราะว่าถ้าลบเยอะเนี่ย เสียงจะไม่ค่อยได้ยินนะ แล้วก็เสียงก็จะเป็นแป้นด้วย มันจะดูแปลกๆนะฮะ ไม่ค่อยเลียว ก็ทำการปรับแต่งเอาเองของผมจะ-10นะฮะ ส่วน gain ตรงนี้จะเป็นเสียงความเสียงดัง เสียงดังตัวเองนะ ผมก็จะเอา-4 -4ไปเลยนะฮะ เพราะว่าผมปรับไมค์ตรง voicemeeter นั้นก็ดังอยู่แล้ว ผมเลยปรับให้มัน-4ไปอีก เพื่อเสียงซ่าจะไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่นะครับ เนี่ย trick ของผมเนี่ยมีแค่นี้จริงๆนะ พอปรับแค่นี้เสียงซ่าไม่มีเลยนะ แทบไม่มีนะครับ แล้วก็ลดเสียง background อะไรต่างๆได้นะ แต่เสียงเมาส์คีย์บอร์ดผมก็ยังได้ยินอยู่ <laughs> นะครับ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Maxgametv ด้วยนะฮะ ผมสอนไม่เข้าใจว่าไหนก็ต้องขออภัยนะฮะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้แล้วกัน ถ้าหากงงตรงไหน แต่ว่าผมขอตอบอะไรสักหนึ่งอย่าง ผมอาจจะบอกไม่ครบอันนี้นะ บอกวิธีการแก้ สมมติว่าอาจจะมีการตั้งค่าผิดอะไรตรงไหนมาเนี่ย ผมอาจจะบอกได้ไม่หมดนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ด้วยนะ ผมก็ดูคลิปคนอื่นมาสอนต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนละกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Maxgametv ด้วยละกันนะ See you again next day นะครับ บายครับ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคนที่ไม่มี Digital Audio ตอนที่ปรับ voicemeeter อยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำอย่างไรนะฮะ ให้ท่านผู้ชมมาที่ VB Audio นะ หรือว่าเว็บไซต์ของ voicemeeter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่อันเนี้ย Audio Cable อะไรสักอย่าง อ่านไม่เป็น อ่านไม่ออกนะครับ ให้ติดตั้ง VB Cable Audio Device เนี้ยไปนะ มันจะเป็น driver ของเสียงนั่นแหละนะครับ พอท่านผู้ชมติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เปิดมาอย่างนี้นะ มันจะได้เป็นไฟล์ zip มาอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้สร้างโฟลเดอร์ไว้1อันนะ สร้างอะไรก็ได้ อย่างนี้ แล้วลากอันนี้ไปเข้านี้นะฮะ กดคลิกขวานะฮะ แล้วก็ extract here ไป และสิ่งที่ได้มาก็คือพวกนี้เยอะมากนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มาดูตรงนี้ VB Cable Setup นะ ให้ติ๊กอันนี้นะ VB Cable Setup x64 นะครับ ถ้าอันแรกเนี่ยจะเป็น 32 บิต ใช่ป่าวะ น่าจะนะ แล้วก็ Setup x64 มันก็จะเป็น 64 บิตนะครับ 32 บิต คอมเดี๋ยวนี้ก็น่าจะไม่มีกันแล้ว แล้วก็อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งติ๊กเข้าไปนะ ถ้ากดเข้าไปแล้วก็ปิดนะครับ ให้กดคลิกขวา แล้วก็กด run as administrator นะ หรือว่าทำงานโดยผู้ดูแลระบบใช่ป่าวะ ถ้าจะไม่ผิดนะในภาษาไทยนะฮะ ติ๊กปุ๊บ มันก็จะมีอย่างนี้มาให้นะ ให้ install driver ไป อันนี้คือผมลง driver เอาไว้แล้วนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าไอ้ Digital Audio เอาไว้ลงสำหรับไอ้ใน voicemeter เนี่ย บางเครื่องอาจจะไม่มีนะฮะ เพราะว่าผมก็กลับไปดูในโน้ตบุ๊กของตัวเองนะ อันนี้ผมอัดในคอม แล้วผมลองไปดูในโน้ตบุ๊กว่ามันมี Digital Audio ไหม คือมันไม่มีนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาลง VB Cable เอาไว้ นะฮะ เสร็จแล้วก็ เข้า voicemeeter ของตัวเองนะ กดคำว่า hardware out เนี่ยนะฮะ แป๊บแป๊บทำไมกดไม่ขึ้น อ๋อทุกคน N1 ตรงนี้แล้วจากนั้นมันก็จะมี เป็น VB Audio มาให้ มันจะเขียนว่า Cable Audio อะไรสักอย่างนะฮะ ลองติ๊กไป ติ๊กอันไหนก็ ลองติ๊กไปให้หมดก่อน แล้วค่อยมาคอมเมนต์ไปด้านล่างว่าทำไมไม่ได้นะครับ ติ๊กแล้ว test ติ๊กแล้ว test นะครับ แนะนำว่าให้ทดสอบลองดูก่อน เพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ มีแค่นี้นะ วันนี้ก็ ต้องไปแล้วแหละ <laughs> นะ อันนี้ผมมาทำคลิปอีกวันหนึ่ง เพราะผมก็เพิ่งไปตัดต่อคลิปแล้วก็ดู นะครับ โอเค ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
We ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.